ครับวันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปปีสี่หนึ่งวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับโอ้โหมกราปีสี่หนึ่งเลขสวยเลยนะครับ ดาราที่สอนนะครับนักร้องดังนะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์ทาทายัง ครับนี่เลยทาทายังนะครับ ใสๆนะครับเด็กในวัยสิบแปดปีนะครับวันนั้นทาทายังนะครับอายุสิบแปดปี ก็เป็นแขกรับเชิญของรายการพิศวงนะครับรายการเกมโชว์ที่จัดขึ้นช่วงบ่ายนะฮะก็จะอัดกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับฟิลิปก็มีหน้าที่อบรมให้กับศิลปินที่มานะครับในรายการนี้นะครับทุกคนจะต้องแสดงมายากลวันนั้นผมจำได้ว่าทาทายังเล่นกล แกถือผ้าสีแดงผมก็พยายามนึกอยู่นะครับว่าเล่นกลอะไรนะครับน่าจะเป็นกลเสกดอกไม้ ใสๆนะครับเด็กน่ารักดีนะฮะ แล้วก็เก่งด้วยนะครับเวลาสอนนี่โอ้โหนะฮะเล่นพุบพับพุบพับเลยนะครับเสียดายจังผมรูปหาไม่เจอมีแค่รูปนี้รูปเดียวนะครับเสียดายจังครับรูปของคุณทาทายังผมมีเพียงรูปนี้รูปเดียวเลยนะครับ หานะครับก็หาไม่เจอหาเท่าไหร่หาไม่เจอ พอสอนเสร็จปั๊บฟิลิปก็โอ้โหนะฮะเตรียมมาเลยเตรียมไปจากโรงเรียนมายากลฟิลิปเลยครับนี่นะฮะ นี่ นี่เลยขอลายเซ็นครับทาทายังเซ็นให้เรียบร้อยเลยโอ้โหนะฮะ นี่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  ทาทายัง สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับดังมาตั้งแต่เด็กๆนะครับประกวดการร้องเพลงที่ไหนก็ชนะเลิศมาตลอดนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งความทรงจำของฟิลิปนะครับที่ได้สอนซูเปอร์สตาร์อย่างคุณทาทายังนะครับ วันนี้ก็กราบลาไปก่อนครับจัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะครับกราบสวัสดีครับ
ได้เพียงนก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  ที่คนก็นก
ครับศิลปินวันนี้นะครับย้อนกลับไปนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับศิลปินคนแรกที่เข้ามาอบรมมายากลที่โรงเรียน